สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นแบบบ้านๆ น้ำเฮาเดือดแล้ว เฮาลวกวุ้นเส้น วุ้นเส้นเฮาก็แช่น้ำไว้นะจ๊ะ แช่น้ำก่อน นี่หมูสับ รวนหมูสับใส่เลย แล้วก็สิได้น้ำนัวของหมู หมูกับวุ้นเส้นเฮาก็สุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปลงมือยำกันเลย ไปพักให้เย็นก่อนเนาะ ใส่น้ำมะนาวก่อนเนาะ มะนาวสองลูก เปรี้ยวนำ มะนาวแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลก็จะประมาณนี้ แล้วก็น้ำปลา ชูรสนิดนึง เพิ่มความนัว เอาหมูกับวุ้นเส้นลง ใส่พริก พริกเหนียวหั่นเอานะจ๊ะ พริก หอมแดง ต้นหอม ผักชี ต้นหอมผักชี เอายำแบบบ้านๆ สูตรบ้านๆ แต่ว่าอร่อยมาก อย่างเปรี้ยวเลย เปรี้ยวนำ หวานตาม เสร็จแล้วจ้า ยำวุ้นเส้นแบบโบราณแบบบ้านๆ ของเฮาจ้า แบบง่ายๆ บ้านๆ จ้า แซ่บๆ จ้า ถ้าท่านผู้ชมมักชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel ให้เด้อจ้า ไปละจ้า แซ่บๆ